อ่า
ก็เลยเพราะเดี๋ยวนี้ก็เป็นประธานแก่ๆอยู่สองชมรมอาจารย์ราชภัฏก็อาจารย์ประทีป ตั้งเมื่อเราอายุแปดสิบสี่แล้วให้เป็นประธาน ส่วนเพื่อนเก่านะก็เป็นมานานแล้วไม่มีใครรับ ขยับขาเดินได้ขาเดียวมั่งอะไรอย่างเงี้ย สรุปแล้วก็เดี๋ยวนี้เป็นประธานอยู่ไม่มีเงินเดือนมีเงินตำแหน่งแต่เราช่วยสังคม เพราะความเป็นเพื่อน ทีนี้งานนี้เนี่ยจึงเป็นงานของญาติพี่น้องเท่านั้นที่สนิท ก็จะขาดอยู่เข้าใจเนี่ยทาง แม่เสลียงแม่ฮ่องสอนเนี่ยมันลำบากน้ำท่าก็ท่วมมาค่าใช้จ่ายก็เยอะ แต่ว่าเอกก็อยู่ที่เนี่ยเขาเป็นตัวแทนอยู่ เพราะนั้นพี่น้องเนี่ยอยู่ครบ เพราะพ่ออายุยืน พี่สาวเนี่ย แก่กว่าสองปีเนี่ยก็ รอดมาได้ก็รับรองว่าเก้าสิบขึ้นเนี่ยเนี่ย
นี่
ก็ยังอยู่กันอยู่เนี่ย ทีนี้สิ่งที่อยากจะพูด ในเมื่อไม่เชิญคนอื่นเพื่อนก็ไม่เอาเพราะว่างานนี้งานพี่น้องก็อยากจะพูดกับพี่น้องลูกหลานเนี่ยหนึ่ง สังคมไทยเนี่ยยังทิ้งไม่ได้ความเป็นพี่เป็นน้องที่เราตามกันมาเนี่ย มีอะไรเกื้อกูลช่วยเหลือกัน เขาตกทุกข์ลำบากได้ยากอะไรเราก็มีโอกาสช่วยเท่าที่จะช่วย นะครับนี่คือความเป็นพี่น้องอย่างบางครั้งมีอะไร หน้าที่ไปได้หน้าที่ก็ไปตลอดจนกว่า พี่สาวยังอยู่ไงก็ไป บอกไว้เลย ใครไปใครติดธุระยังไงเราก็ต้องไปเว้ยนี่ก็พี่โอ้เขาลำบากอ่ะ ไอเราสบายเขาเรียนหนังสือ ก็ พี่น้องก็ยัง ลุ่มลุ่มดอนดอนก็อยู่บ้างก็ไม่เป็นไรแต่ว่ายังไม่ตายก็แล้วกันนะอันนี้ก็ให้นึกถึงว่า ความเป็นพี่น้องมีอะไรต้องบอกมีอะไรอย่าโกรธ ต้องไม่โกรธเลิกกันทีเพราะเราเหลือไม่กี่คน เรื่องพี่น้องสายบางคราส่วนใหญ่ก็จะมาครบ เอาลูกเอาหลานอะไรเท่าที่มีเขาก็มา ส่วนมินบุรีก็บอก ก็บอกเท่าที่ เราจะบอกกันได้ ก็มา แล้วตูดเนี่ยท้วงเลยถามเนี่ยท้วง ไอ้ถามไอ้เอ๋ยที่แรกอะเอามามาเอ๋ยเนี่ยมาก็ครบอันนี้ก็ดีใจนะที่มาเนี่ย ได้เห็นหน้านาดาก็ป่วย ก็ฟังว่าดีขึ้นก็คิดว่าไม่เป็นไรแล้ว ทำบุญมาเยอะ เออ นาดาไม่เป็นไรหรอกนะฮะ คือทำบุญมาเยอะช่วยได้ นะ เออ เออนลีนี่พี่น้องเนี่ยอยู่ที่ไหนไปตลอดช่วยตลอดเอาละครไปด้วยเอาโขนไปด้วย นี่ช่วยตลอดความมีน้ำใจ น้ำท่วมทางทวีพระขับไปถึงสุพรรณนู่นน่ะ นึกถึงเสมอ ว่าความเป็นพี่น้องเขาช่วย นะครับนะก็ฝากขอบคุณนึกถึงตลอด ส่วนเบิร์ต อยู่ใกล้กันก็มีอะไรเนี่ย ลุง
ครับผมขอบคุณครับ
เจอก็
เชิญครับ
ช่วยแนะช่วยชี้เพราะว่าอาชีพครูเก่ามันอดไม่ค่อยได้ นะครับทีนี้ทุกคนเท่าที่ดูเนี่ยเขาก็ไม่มีปัญหาแล้วนะสุขภาพก็ไม่เป็นไรเพราะพวกนี้เขา รักษาหมอดีทั้งนั้นหมอที่รักษาแล้วไม่ตายอ่ะ แต่ว่าที่โรงพยาบาลแปดริ้วเราคนไข้เยอะ ก็รักษาลุงแก่แล้วป้าแก่แล้วอ่ะสมควร อ่านี่พี่สาวรอดไปที่รามคำแหงถ้าอยู่แปดริ้วก็เสร็จเพราะน้ำท่วมปอดจะไม่มีปัญญาจะทำใหม่ นี่ก็เลยนึกถึงว่าบังเอิญลูก พินิจลูกเขาดีหมายความเต็มที่ แม่ต้องไม่เป็นอะไรไปรักษาที่ดีนี่ผมต้องชมลูก หัวขบวนเนี่ยพินิจเป็นคนที่ดูแลพ่อแม่พี่น้องทุกคน เป็นตัวอย่างยกตัวอย่างให้คนอื่นฟังว่าพินิจเป็นตัวอย่างเลย ว่ารักพี่รักน้องรักพ่อรักแม่ แม้จะญาติใกล้เคียงเป็นน้าเป็น น้องแม่อะไรพินิจก็ดูแลห่วงหมด สิ่งที่น้าอยากจะเพิ่มเติมในฐานะลูกหลาน หนึ่ง การศึกษาเนี่ยเรียนให้ขยับให้สูงอย่าพอแค่นั้น